โอ้โห เบิ่งใส่คอเส้นนี้ติ งามหยาดย่อยประดับด้วยเพชร สุดงามเลิศอลังการขนาดนี้ เคลือบด้วยคำแท้สามไมครอน ให้ท่านเป็นเจ้าของในราคาเพียง สองแสนห้าสิบพัน กีบ ให้หมดนี่เลย เพียง สองแสนห้าสิบพัน กีบ พิเศษ โทรสั่งจองตอนนี้ ซาวทันทำอิฐ ซาวทันทำอิฐเท่านั้น ฮับแหวนเพชรสุดแสนงาม มูลค่า สองแสนห้าสิบพัน กีบ แจกให้ฟรีหนึ่งวง เอาไปเลย